ในยุคสมัยที่ผู้คนต่างใช้ชีวิตไม่สนใจใคร กับช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต เราต้องตั้งสติเพื่อมองหาแสงสว่าง ในความมืดยังมีแสงสว่างจากชายตาบอด ตาบอดมองไม่เห็นไฉนเลยถึงต้องมาถือโคมไฟ โคมไฟส่องทางสว่าง สามารถส่องถึงใจคนได้หรือไม่ ติดตามรับฟังได้จากเรื่องเล่าในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้ตัวคุณพลาดเรื่องราวดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel มิสเตอร์ Happy กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด See First จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอของรายการ Happy มีเรื่องเล่าค่ะ ทั้งยังสามารถเข้าไปดูรายการอื่นๆของทางช่องได้อีกด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้คำตอบที่ชายตาบอดต้องถือโคมไฟกันแล้วนะคะ เช่นนี้ก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีตรอกซอยอยู่ที่หนึ่งที่มีแต่ความมืดและแคบ ไม่มีแสงไฟส่องทางให้ความสว่าง แต่ก็ยังมีคนใช้สัญจรอยู่เป็นประจำนะคะ เพราะว่าเป็นทางลัดที่จะช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้ดีค่ะ และในคืนหนึ่งนะคะ ก็ได้มีพระรูปหนึ่งนะคะ เดินผ่านเข้ามายังตรอกนี้เพื่อมุ่งหน้าไปยังอารามค่ะ ซึ่งในซอยที่มีแต่ความมืดนี้นะคะ มันมืดมากๆนะคะ กระทั่งนิ้วมือทั้งห้ายังไม่อาจมองเห็นได้เลยค่ะ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ พระรูปนี้ท่านก็ทั้งเดินชนผู้อื่น และถูกผู้อื่นเดินมาชนอยู่เรื่อยๆไม่หยุดหย่อนค่ะ สร้างความลำบากต่อการเดินทางมาก ในตอนนั้นเองนะคะ ก็มีชายผู้หนึ่งนะคะ ถือโคมไฟเดินเข้ามายังตรอกนี้ค่ะ แล้วแสงจากโคมไฟที่ชายผู้นั้นถือนะคะ ก็ทำให้ตรอกเกิดความสว่างขึ้นพอสมควร แต่แล้วนะคะ พระก็ได้ยินคนเดินผ่านทางพูดขึ้นมาว่า เอ้ย คนตาบอดผู้นั้นนะ ก็ช่างแปลกจริงๆ ตัวเองนะก็มองไม่ได้จะเห็นเลยแท้ๆนะ ยังจะต้องถือโคมไฟให้วุ่นวายด้วยเหรอ เมื่อพระได้ยินดังนั้นนะคะ ก็รู้สึกแปลกใจอย่างมากท่านก็รอจนกระทั่งคนตาบอดนะคะ ถือโคมไฟเดินเข้ามาใกล้นะคะ ท่านจึงได้เอ่ยถามคนตาบอดขึ้นมาว่า ขออภัยเถอะโยม ท่านตาบอดจริงๆหรือ คนตาบอดผู้นั้นนะคะ ก็ตอบท่านว่า
ใช่แล้วขอรับ ข้าเกิดมาก็ตาพิการสองข้างมองไม่เห็น สำหรับข้านั้นไม่ว่าจะยามเช้า สาย บ่ายหรือเย็น ล้วนไม่ต่างกันเลย ทั้งยังไม่ทราบว่าแสงสว่างข้างหน้าเป็นเช่นไร
พระได้ยินดังนั้นนะคะ ก็ยิ่งงุนงงมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็เอ่ยถามต่อไปว่า
เช่นนั้นท่านจะถือโคมไฟไปเพื่ออะไรล่ะ
คนตาบอดก็ตอบว่า
เนื่องเพราะข้าเคยได้ยินคนพูดกันว่า ในยามกลางคืนไร้แสงสว่าง คนตาดีทั้งหลายก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับข้า นั่นก็คือมองไม่เห็นสิ่งใดเลย เมื่อครู่ท่านเดินอย่างมืดมนในตรอกใช่หรือไม่ แล้วก็โดนคนเดินสวนไปมาชนเอาใช่หรือไม่ขอรับ ท่านดูข้าเองนั้นแม้เป็นคนตาบอด แต่ข้าก็ไม่โดนผู้อื่นเดินชนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่เมื่อก่อนข้าก็เป็นเช่นเดียวกันกับท่านนั่นแหละ นั่นคือโดนคนเดินมาชนเอาบ่อยครั้ง แต่เมื่อข้าถือโคมไฟทุกอย่างก็เปลี่ยนไปขอรับ ที่ข้าจุดโคมเดินไปไหนมาไหนด้วยนั้น ข้าจุดเพื่อให้แสงสว่างกับผู้อื่น และในขณะเดียวกันก็เพื่อให้ผู้อื่นได้มองเห็นตัวข้าด้วย ซึ่งตั้งแต่นั้นมาข้าก็ไม่โดนผู้ใดเดินชนเลยอีกขอรับ
พระได้ยินความดังนั้นนะคะ ก็บรรลุซึ่งปัญญา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า
การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นประโยชน์สูงสุดล้วนกลับคืนมาสู่ผู้ให้โดยแท้
ค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จบลงค่ะ ซึ่งก็ได้ให้ข้อคิดดีๆหลายด้านกับเราทุกคนเลยนะคะ ใครคิดเห็นเช่นไรนะคะ ก็พิมพ์มาบอกเล่าไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับหนิงเองนั้นนะคะ ก็คิดว่าใจเรานั้นกว้างเท่าใดนะคะ โลกก็กว้างตามขนาดของใจเราเท่านั้นค่ะ คนที่จิตใจคับแคบนะคะ ก็มักจะแปรเจตนาของคำพูด หรือการกระทำของคนอื่นนะคะ ไปในทางที่ผิดเพี้ยนอยู่เสมอค่ะ ดังเช่นคนที่พูดถึงชายตาบอดคนนั้นนะคะ ว่ามองไม่เห็นแท้ๆแต่กลับถือโคมไฟทำไม ประมาณว่าตัวเองอ่ะก็เดินลำบากอยู่แล้ว จะถือโคมไฟให้หนักเป็นภาระไปทำไม อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ชายตาบอดนะคะ ถึงแม้สายตาเขาจะมืดบอดมองไม่เห็นนะคะ แต่ดวงใจของเขานั้นนะคะ กลับสว่าง แล้วก็ส่องแสงให้กับสังคม แล้วก็ผู้คนรอบข้างเสมอค่ะ แล้วการที่ได้ให้ออกไปนั้นนะคะ แม้จะดูว่าเหมือนจะเสียเปรียบก็ตามแต่จริงๆแล้วนะคะ เขาก็กลับได้เป็นทั้งผู้ให้ แล้วก็ผู้รับไปในคราวเดียวกันเลยค่ะ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ของเรานะคะ หรือมีข้อเสนอแนะความรู้อะไรแบ่งปัน ก็เขียนข้อความฝากกันไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หากคุณคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนิงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ พร้อมทั้งกดแชร์และชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมฟังด้วยกันค่ะ ติดตามเรื่องเล่าดีๆส่งสุขจากเราได้ใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เป็นอีกวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขปลอดโรคปลอดภัย แฮปปี้ทั้งกายใจ ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวที่คุณรักด้วยนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย